โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Hand Simulator นะครับเป็นเกมที่ใช้มือในการขยับนะครับนะทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกับเกมนี้อยู่แล้วนะแต่ผมเพิ่งซื้อมาเองเพราะว่าเนื่องจากไม่มีเกมอะไรเล่นก็เลยแบบว่าชวน Innovert กับเมกเนะมันเล่นครับตอนนี้เราก็ไปทักทายมันกันแล้วกันนะฮัลโหล Innovert เมกเนะอ่าวันนี้เราก็อยู่กับ Innovert แล้วก็เมกเนะครับทักทายคุณดูหน่อย
โอไฮโอโกไซมัส
ดีจ้า
ครับผมก็วันนี้แบบเจนขาม Jarnkhem เช่นเคยนะครับวันนี้มาอย่างที่บอกไปก็จะมาเล่นเกมที่มันใช้มือเป็นส่วนหลักนะครับนะทุกคนเฮ้อมาเมกย้ายด่านกัน
อ่ะเข้ามาเลย ไอ เอ็น เนี่ย
อย่ากด
ผมว่าก็แค่ว่าหมูอะ
มาแล้วทุกคนนะลูโคโต
หาหา มังกร เวอร์ชันมึงดีกว่าเนี่ย
ไม่มังกรจะเป็นหมาแล้ว
แค่โพซิชันดีกว่ากูแค่นั้นแหละ
เฮ้ยจ้า
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยมันไม่โดนเลยวะไปแล้วไป
อุ้ย
ปึ๊บโอ้
มันเร็วกว่า ไอ้นี่มันเร็วกว่า
มาแล้ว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 
เขาไม่ได้ทำของเป็นขาตาย
ไอ้ที่นี่มันเดินเร็ว
ปึ๊บตายซะเน่เอาเอาเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยหลุดอ่ะหลุดเลยเหี้ย
ไม่ได้ใช้เลยว่ะอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรเก่งไอ้สัตว์เก่งไปไหน
เฮ้ย นี่มันเกินไปละนี่มันเกินไปละรถไอ้เหี้ย
เกินไหนไหม
ไอ้เหี้ยวันนี้อยู่ๆก็มาไอ้เหี้ย
เกินไหนไหม
เออ
เสียงมันไหนวะเสียงมันไหนวะ
เสียงรถมันดังมากเลย สมจริงไง
สมสมจริงไง
โยกโยกโยก
เหี้ย เหี้ยอะไรก็สมจริง
โยกโยกโยก โยก โยกไม่โดน ตายเลยอุ้ยยิงสิยิงยิง
เยอะ
เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงนู้น
ยิง แบบ
กูมาแล้วย่า ย่าย่าย่าเดี๋ยวป่ะอยู่ไหนกันวะมันบอกว่าอยู่ไหนวะ มันบอกอยู่ไหนวะ
หันขวาพี่หันขวาหันขวา
ไหนว่าอยู่ไหนกันนะเจอแล้ว
ขวา หวานขวา เออไปไป
เฮ้ย ว้าโอ้ย
จอจอ
หมุนหมุนหมุนโอ้
เฮียพอเป็นด่าน ใช้ขายังไงวะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
โอเค
มึงดูหน้าแม่งมึงดูหน้าแม่งเออผีกองกอยมาแล้ว
โง่โง่โง่นะ
ผีกองกอย
เฮีย
ไอ้ โคตร
สู้ดาบสองมือก็ไม่ได้หรอกในเกมจริงๆนะ
โคตรมานะไอ้เหี้ยนี่กำลังปะไอ้เหี้ยเนี่ยกำลังปราณีตหยิบขวานนะ ไอ้
นี่ไง
หน้าดูหน้า ผีกองกอย
กูน่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ยดูท่าไอ้เหี้ยแม่งดิโอ้ยไอ้เหี้ยเด้งเด้งตายนะตายนะ
น่ากลัวมากนี่แทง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 
เฮ้ย
แทง
โอ้ยโอ
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเสมอ
ย
เสมอไป
แตก
เสมอไป
ตายคู่
คู่
เสมอไป
ตายคู่เลย ไอ้เหี้ยอุบาทมากเลยท่าไอ้เด็กคนอุบาท
เหมือไปเหมือ มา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 
โอเคมา
เอาเลย
มาละ
ไม่กลัวหรอกไปเกณฑ์จริงๆนะ
ขอมุมนั้นแล้วกันนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮึบ
มันวิ่งยังไงวะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค โอเค อ่า
โอน
ไม่ได้เอาเดินไงอ่ะแล้ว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 จะเดินอีกยังไงอ่ะ
มือค่อยๆลง เมาส์กลางกดเมาส์กลางกดเมาส์กลาง
อ๋อ โอ้เดี๋ยวโดนเกียร์นี่แทงอีกเฮ้ย
มาแล้วไปเกณฑ์
เอามาแล้ว
นี่ก็แทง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 
จับจับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แทงแทงแทง เอ้ยไม่ตายวะ
จับ
ตายดิ
เมืองตัวกูติดบั๊กไปแล้วอะ
อ้าว โง่
เอ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้จับได้ไม่ได้กูยังจับไม่ได้เลย
อะไรเกมตายมึงแล้ว ตายแล้วตายแล้วยี่อาเกมแทง
ไม่อย่าตบตบหัวทุบทุบทุบ
แทงดิ แทง
เธออย่าหยุดหยุดนะหยุดนะคุย
ปัดขาปัดขา แทงไม่ตายวะไม่ตาย
อย่า
ตายอ่ะ
อย่าตายเออ
เออ easy ว่ะ
โอ้ย โคตรกาก
ไอ้เหี้ย ย้อนกลับไปตอนว่ารถถังครับ
ไอ้ ไอ้
ไม่นับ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 
เอาไปทำเหรอไปทำเหรอ
อันนี้ก็ไปน้ำไงอันนี้ก็ไปน้ำไอ้เหี้ยตัวกูติด
อ๋อไอ้เหี้ยแบบ
เอ้ยตอนนี้เราเล่นอยู่เราเล่นอยู่เราเล่นอยู่
บั๊กไอ้เหี้ย
โอเคตึดึงตึดึง
เออก็ตัวกูติดบั๊กอะไอ้สัส
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเว้ยเกี่ยวสุดๆด้วย
มา ตื้อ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 
โอเคอย่างนี้ต้อง combination สปาร์ตา
กูมาละฮึบมึงกูจะเป็นคิริโตะ
สปาร์ตา
กูจะเป็นคิริโตะเมฆ
สปาร์ตา
ตื้อตื้อตื้อ เอื้อมเอื้อมโอ้ก้มไงวะเมฆก้มไงวะนอนคือไรอะไรเด้อืมแทงแทง
กดสี่
ไอ้เหี้ยเก๋ไอ้สัสมึงโอ้ยไป
แทงอื
ไอ้
ม
ยุ่งไอ้
เหี้ย
อืมตาย
เขียวชนะแล้ววันนี้เอาไงดี
ตาย
ลุมแม่งไหมลุมมันไหม
เออลุมลุมลุมอย่างนี้ต้องลุมแล้วเว้ย
ลุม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 มันลุมมันลุมมันเหี้ยมึงมึงจะเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
เออมันมันเก่งกว่าแล้วเว้ยมันลุมลุมลุมอย่างนี้ต้องลุมต้องลุมต้องลุมนะมันเก่งกันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกู
เขไปสัตว์
จริง
ได้แค่ตัวเดียวเองนะ
รอกูแป๊บนึง
จริงจริงมันเก่งกันไปแล้วมันเก่งกันไปแล้ว
กูได้แค่ตัวเดียวนะไอ้เหี้ย
มึงมึงเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ยมึงเกิดมึงจะเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเกินหน้าเกินตาพวกกูอะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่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 ใจเย็นพี่พี่
เจอหอก เจอหอกกู
โอเค ก้มโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเสียกนี่เสกเสกอึบ มาแล
หยิบหอก้เลยนี่ไง
ว
เกมกูอันตรายมากกูบอกเลยอันตรายที่สุด
สี เออคุยอะไรเดี๋ยวก่อนอ่าเดี๋ยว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 อ่าโอเค
อันตรายมากๆอ้าวแขนแขนอ้าว
ตึ๊ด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 
อย่างนี้ก็ได้มา มาไอ้เข็ม
ตึ๊ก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 ตึ
เอ้ยมึงจะทำอะไรไปเกณฑ์นี่
๊กตึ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 ๊ก
นี่ปาดปาดปาด
มึงคิดว่ามึงจะวิ่ง
ตึ๊ก
ปาด
ทันกูเหรอฮะมึงจะวิ่งทัน
ตึ๊ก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 ควง
ปาดปาด
กูเหรอ
ควงควงควง
ปาด ปาด กูระยะไกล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 
แล้วไก่มันแล้วยังไงไก่มันแล้วยังไง
เอ้ยมันเก่งจังวะ
ล่วงไปหนึ่ง อีตัว
เนี่ยมันเจ็บแล้วเว้ยเนี่ยมันเจ็บแล้วเว้ย
ไอ้เน่ไหนวะ ไอ้เน่หายไปไหนอะ
มาเลยไม่เกณฑ์
อ้าวเน่หายอะ คิดเน่
เอสซีจะกำมืดเอสซีจะกำมืด
คิดเน่สเตลเหรอ
เอสซีจะกำมืด
อย่า อย่าตายซะตีเสียว เฮ้ย
เอสซีจะกำมืด
เออเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
เออเนระวังเนระวัง
ปึ๊บ ดาบปาดคอศูนย์ กระบวนท่าที่หนึ่ง ปานสายฟ้า
ไอ้เน่มัน ไอ้เน่มันฉลาดอย่างนี้เนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ด
นิดนึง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 นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ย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 ฮึบ
ไอ้มัน
เอ้ยจับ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 เอ้ย
เฮ้ยโดนได้ไงวะ เน่เน่เน่ตรงนู้นตรงนู้นตรงที่มีขวานตกขวานตกขวานตกตรงโต๊ะกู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 
จับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
ทำเหี้ยอะไร
วิ่งวิ่งไปเน่เน่ขวานตกอยู่นี่
ทำเหี้ยอะไรเออ เออทำเหี้ยอะไร
เออ
ตายคู่ซ้ายเฮียตายคู่
เฮียตายคู่
แทง
ซ้าย
แทง
ตายคู่ซ้าย
กดเลยกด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 เนี่ยทำไมเข็มมันช้าอีกแล้วเอาเข็มหาย
อ้าวไอ้เฮียเข็มหายไปไหนอะ
เอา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 เหมือนกูเพิ่งตาย
เอาเข็มไปไหน
เอากูกู กูอยู่ในความตายกูอยู่ในความตาย
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
โย่ เฮ้ย
Golden Experience The Requiem
โอเค สี่ ฮึบ ยึบ
มือ
โอ
หยิบ
้ย
หยิบเนี่ยโอ้อันตรายมากอันตรายสุด
มัน โอ้อ้าว
ๆนี่ไงไอ้เข็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู control ไม่ได้ไอ้เมฆ
ไอ้เข็มปาดปาดนี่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 
ไอ้เหี้ยอะไรคนละคนในสัตว์ไอ้เหี้ย
นี่นี่ เอาเอาไอ้เข็มเอาแล้วนั่นมืออ่ะไม่เสือกแต่งตัวเหมือนกันอีก
เอากูหยิบกูหยิบกูออกมาได้เอานิ้วกูขาดเอานิ้วนิ้วนิ้วกูขาดอ่ะ
หยิบไม่ได้แล้วติ๊ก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 
เอาเอา
ติ๊ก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 
เอา นิ่ง
อืมดิ่งเลยไปเกณฑ์กูให้โอกาสมึงเว้ยกูให้โอกาสมึง
นิ่งไปเลย ไอ้เหี้ยท่าผีกองกอย
เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า
ไอ้เหี้ย ท่าผีกองกอย ไอ้เหี้ยมาดูท่าแต่ละคนนี่ท่าโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเข้ามาเลยกูท่าเท่เอ้า ชิบหาย
ท่าเหี้ยจัด
เนวขอโทษ
มาดูท่า
เนวขอโทษ เนวขอโทษ
ให้มันท่าเนี่ยมันท่าเนี่ยตายนะตายนะแม่ง
เนวขอโทษเน่ เน่เน่ใจเย็นมาแล้ว
เอาเอา
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
มาแล้วปาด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 
อ้าววิ่งไอ้เหี้ยกูวิ่งเลย
ตีตีตีไปไหน ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย โลย
ไอ้เหี้ยกูหาท่าแม่งกูหาท่ามึง ไอ้เหี้ยไม่
ชอบอะ
ท่าใครได้แบบนี้เลยเว้ย มึงมึงมึงเคยเห็นเหมือนเหมือนวิ่งไล่จับไหมมึงวิ่งไล่จับไหมพอมึงไปแปะปุ๊บไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไอ้นี่หล่นแล้วแม่ง
เออ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งหนีอ่ะไอ้เหี้ย แม่งวิ่งหนี
อ่ะเยอะแล้ว
โคตรปั่น
ชิบหายแล้วอาวุธล่วงไอ้เหี้ย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูชอบอ่ะ เออขอ
กูไม่ไม่กลัวมันหรอกเว้ยจริงๆนะ
วิ่ง
ไปหยิบอาวุธแป๊บนึงนะทุกคน
ไปละนิ่ง
นิ่งมาแล้วมาแล้ว คมดาบคมดาบอันแน่วแน่ของฉัน
ผมด่าเป็นสปาร์ต้า
โอเคมือนี้นั่นละ เราต้อง control ในการจับสินะ เย็บ
หยิบ
เย็บ
หยิบ
เย็บเอ้า
หยิบได้แล้ว
เฮ้ยดาบลอยอะทำไมดาบลอยอะ
โอเค
เอ้าเอ้าไอ้เหี้ย
เอ้าทำไมวะทำไมมึงตายเพราะกูวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ มันทิ้งกู
เหี้ยเฮ้ยเด็กกูตายอ่ะเอามาอยู่ใกล้กูอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่ได้อยู่ไอ้เหี้ยมึงโดน
เต็ม
เอ้าทำไมกูตายเพราะอีเวิร์ดวะกูโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
ใช้ใช้แต่เตะอุ้ยเลย
คืออะไร
โดนมีดอะดินั่นน่ะ
ตามตายตามไม่ตาม
ไม่เห็นเก่งเลย
กูเก่งมากๆเว้ย
ไม่เห็นเก่งเลยอะไรมาเก่งแล้ว
เก่งมากๆเลยเว้ยตอนเนี้ย
ไม่ไม่เก่งไม่เก่งไม่ไม่เก่ง
โอเค
กูเก่งมากเว้ย
เดินเดินไปแล้ววิ่งมาไอ้เหี้ยมันไปแย่งกันอยู่
แย่ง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 
ไอ้เหี้ยไปแย่งกันอยู่ตรงนู้น
เนี่ย แย่งแย่งปัดออกปัดออก
โอ้โหปัดออก
ปัดออกปัดออกปัดออก
ผีกองกอย
โอ้ยโอ้ยมือมือเอามือมือไอ้มืออย่า
ไปเลยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเออนะ
มาแล้วมาแล้วเออนี่ไง ตึ๊ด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 
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
เออ
โดนดาบกู
ไอ้กูชนะเลยดิกูไม่ต้องทำอะไรโคตรเก่ง
ไอ้นี่
กูโดนเหี้ยอะไรดี
โดนดาบกูปักหัว
ตาย ตาย
กูมึงฆ่ากันเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
เนี่ยมันจะเก่งกันไปแล้ว เนี่ยมันจะเก่งกันไปแล้วเนี่ยมึงจะเก่งกันไปแล้ว
เออมึงเก่งแล้วลุมไหมลุมไหม
เจ๋เหี้ยอะไรพวกมึงไปตีกันเองไอ้เหี้ย
ลุมไหมลุมไหมลุมไหม
พวก
ลุมลุม
ลุมไหม
ไม่โทษกูอีกไอ้
ลุมเลยลุมเลยลุมเลย ลุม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 หีต้องลุม
ลุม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  มาแล้ว
เนี่ยเนี่ยกู กูใช้เพลงดาบสองมือ
โอเค เพลงดาบสองมือ ดาบผีกองกอย
เนี่ย
มา
มาแล้วไงอันตราย
จับ
กูคือคุณอินที่อันตรายมาก
เออเออเออดาบดาบเสียบตัวเองเอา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 เฮียอะไรเนี่ย
จิ้ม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 
เออ อันตราย
เมเกนะทำอะไรอยู่อะ
อันตรายมาก
กูไปสองมือนะ
โอ้หัวขาดเลยเฮีย
จิ้มจิ้ม สองมือบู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 แบบ
ไอ้เหี้ยกูโดนด่ามาแล้วแทงมาก่อนหน้านี้เลือดกูไอ้เหี้ย
ดาบสองมือ
โคตรเหี้ยเลยสัส
ไงก็เลยก็เลยก็เลย
ไม่ไหวละเมฆเมฆรับเอกเมฆรับเอกโยโยโย
โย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 
มาแล้ว
ไอ้อีมันเก่งกับอะไรไอ้เข็มรู้มันไหม
ลุมไหมลุมไหมลุมไหมลุมมาเลยลุมมาเลย
เฮ้ยลงบ้าบอไปเลยกูต่ออะไรสิบตัวยังไม่ตายเลยเว้ยดีนะ
หมายถึงมึงเหรอ
เย็นเย็นเย็น
กูเก่งมากกูเก่งมากเอาเฮียละ
โอ้พูดมากจังวะพูดมากจังวะฮะฮะ
เก่งขนาดไหนกันเชียววะเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งพูดมาไปต้องเล่นมันแล้วเว้ย
พูดมากอ่ะ พูดมากอ่ะ พูดมากอ่ะจับดาบมาแล้วเออ ปึ๊บคอน
ไปจับสิวะ
control
เอาเอาได้เฮียอะไรมาแทนเนี่ย
เออ ตึ๊ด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 ลงมันลงมันฆ่ามัน
กูได้อะไรมาแทนมาเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
จับ
นี่ใครนี่ใครเมเกนนะ
เวงกูเวงกูเวง
เฮ้ยจับสิ
อืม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 
จับจับโอ้ยมือบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวนะตอมี่
อืม อืม
อืมอืม
โอ้
อืม
โอ้
อืม
เอ้ยปัดปัดป้องปัดป้องปัดป้อง ปัดป้องปัดป้องปัดป้อง
อืม อืม
ปัดป้องปัดป้องโอ้
อืม
ไอ้
โอ้
อืม
สงครามอะไรกัน
อืม
เฮ้ยศพกูศพ
อืม
ไอ้เหี้ยศพ
อย่าแล้วอย่าเข้ามานะ
ไม่ไม่ศพกู
อย่าเข้ามานะ
มึงเตะศพกูไอ้เหี้ย
อย่าเข้า อย่าเข้ามานะ
มึงเตะศพกู
เข้าไปกูวิโร่เลยกูวิโร่อ้า
ไม่ไม่ เออ โลเชื่อไม่ได้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครเตะศพกู เอามามาตาตาท้ายตาท้าย
มา ดีดี ไม่ยอมเว้ยตอนนี้ตัดสินเลยนะ
เออตัดสินเลยใครเชใครแพ้ใครชนะบอกเลยกูจะเล่นเชิงกับมึงเว้ยตอนนี้
จริงกูบอกเลยตานี้กูชนะแน่นอน
จริงป่ะจริงเหรอ
จริงจริงเพราะมึงกูได้อาวุธลับแล้วเว้ย
เฮ้ยอาวุธลับตระกูลไปเหรอ
แต่แล้ว เทคนิคนี้ไม่มีใครร่ำเรียนได้นอกจากกูเว้ย
โอเคจับเฮ้ย กูเป็นโลโลโลอา โลโลโลอา
นี่ไง
ตึ๊ดตึ๊ดหูเหี้ย
นี่ไงเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อย่าอย่าเมฆพอแล้ว
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยบาด
ปัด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 เอาไอ้เย้ย
นี่ไงบาดสับสับมือกูไม่เหลี่ยมอยู่กูไม่เหลี่ยมอยู่เอาไอ้เหี้ยไหนไปไหนวะ เหี้ยนี่เอาเหี้ยนี่หายไอ้นั่น
เอ้ยมาแล้วในใช้ดาบคู่เหมือนกันเลย
เฮ้ย กูกูต้องชนะกูต้องเป็นที่หนึ่งกูต้องเป็นนางเอก
เมื่อกี้เอาเลย
ใครหน้าไหนมาขวางกูมันต้องตาย
ปาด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 
อู้
เล่นล่างไอ้
ตาเบอร์สี่ไงสตาร์เบอร์สี่
เล่นล่างเล่นล่าง
ไอ้ ในช่วงล่างกู
สตาร์เบอร์สี่สตาร์เบอร์สี่สตาร์เบอร์สี่
ไปเกชนะ
เยี่ยมไป
โดนสตาร์เบอร์สตรีม
ไอ้ โอ้โห
เอ้ยมามีมินี่นี่
สตาร์เบอร์สตรีม
ลาซีโร่ไง
ไว้ถามว่าได้กูได้มาจากมังกรน้ำแข็งที่อยู่บนยอดเขาสูง
โอเคครับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Hand Simulator นะครับนะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยครับถ้าเกิดใครชื่นชอบมากก็คอมเมนต์แบบอยากให้พี่เล่นต่ออะไรเงี้ยพี่พี่เล่นต่อได้ไหมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับส่วนนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณอิงกับเมกเน่เป็นคลิปหน่อย
ครับพี่
เอาล่ะทุกคนไซโยนาระสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอยาซึมิ
เอ่อคำคมปลอบใจนะครับก็คือถ้าวันไหนคุณล้มแสดงว่าคุณลื่นขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยครับผมเด็กคำคมใช่ไหมโอเคครับก็สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆบ๊ายบายเฮ้
ไลฟ์โค้ชไง อย่าลืมนะครับถ้าวันไหนคุณล้มแสดงว่าคุณลื่น
ใช่ครับถูกต้องครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย